แจ้งข่าวดี เก้า กันยายน หกสี่ นี้ชัดเจนแล้ว รัฐเตรียมโอนเงินเยียวยาให้อีกคนละ ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงรอบการโอนเงินนะคะ สำหรับใครที่โอนเงินไม่สำเร็จในรอบวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือว่าเรียกได้เลยว่าเป็นรอบแรกเลยนะคะ ที่ทำการโอนเงินเนาะ ทีนี้ใครที่ขึ้นสถานะว่าได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่าโอนเงินไม่สำเร็จ โอนเงินไม่เข้าหรือว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นั้นมาฟังคลิปนี้กันเลยซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ที่รอบโอนในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าโอนเงินไม่ได้นะคะ ก็เลยนะคะ รัฐก็เลยจะโอนในรอบเก็บตกให้นะคะ ซึ่งจะได้รับคนละ ห้าพัน บาทนะคะ ในวันที่ เก้า กันยายน หกสี่ นี้ค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่ สาม กันยายน หกสี่ก่อนนะคะ ถึงจะได้รับการโอนเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าผูกหลังจากนี้ก็จะได้ในรอบถัดไป และสำหรับใครที่เพิ่งผูกพร้อมเพย์นะคะ ไม่ทันรอบ สาม กันยายนนี้นะคะ ก็รอโอนในรอบถัดไปนะคะ ซึ่งรัฐบาลจะทำการโอนเงินซ้ำให้ทุกวันพฤหัสนะคะ จนกว่าจะได้รับเงินเข้าบัญชีทุกๆคนนะคะ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้รับเงินกันทั่วหน้านะคะ คนละ ห้าพัน บาทนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่มีข้อมูลอยากสอบถามหรือว่ามีข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยข้อมูลในเรื่องใดบุ๋มก็จะหาข้อมูลมาจากทางรัฐบาลมาตอบให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ